สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกคน วันนี้พวกเราสองคนจากทีมข่าววัฒนธรรม UdonDaily จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับหนึ่งในพิธีกรรมอันทรงคุณค่าในจังหวัดอุดรธานี นั่นคือการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ประจำปี 2568 พิธีแห่งศรัทธา ความงดงาม และความเมตตา ที่สืบทอดมายาวนานกว่าหลายชั่วอายุคนครับ
ใช่เลยค่ะพี่อนาคิน นี่ไม่ใช่แค่การประกวดความงามธรรมดา แต่คือการอัญเชิญพลังเมตตาแห่งเจ้าแม่กวนอิมมาสถิตในร่างของหญิงสาวผู้มีศรัทธาบริสุทธิ์ ซึ่งในแต่ละปี ศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรธานี จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
พลังแห่งศรัทธาในหัวใจคนอุดร พูดถึงอุดรธานีแล้ว หลายคนอาจนึกถึงเมืองแห่งวัฒนธรรมหลากหลาย ที่นี่ไม่เพียงมีศาลหลักเมืองและวัดเก่าแก่เท่านั้น แต่ยังเป็นเมืองที่มีชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนใหญ่และเหนียวแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของภาคอีสาน
ถูกต้องเลยค่ะ โดยเฉพาะศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนอุดร ไม่ว่าเทศกาลกินเจ เทศกาลตรุษจีน หรือพิธีแห่เจ้าแม่กวนอิม ชาวบ้านต่างพร้อมใจกันแต่งชุดขาว ออกมาร่วมพิธีด้วยความเคารพและศรัทธาเต็มหัวใจเลยค่ะ
สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ UdonDaily วันนี้ผมอนาคินจะพาทุกท่านไปรับรู้เรื่องราวขององค์เจ้าแม่กวนอิม และที่นั่งอยู่ข้างๆผมน้องเสี่ยวเหลียนครับ
สวัสดีค่ะ เซียวเหลียนเองค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะใน EP นี้ ยินดีมากๆเลยที่ได้กลับมาบอกเล่า 90 ข่าวสารให้เพื่อนๆได้ฟังอีกครั้งค่ะ
เรื่องเล่าประวัติของเจ้าแม่กวนอิมน้องเสี่ยวเหลียนครับ พูดถึงเจ้าแม่กวนอิมหลายคนอาจสงสัยว่าพระโพธิสัตว์องค์นี้มีความเป็นมาอย่างไร จริงๆแล้วเจ้าแม่กวนอิมก็คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ซึ่งในความเชื่อของชาวจีน พระองค์ทรงแสดงปางเป็นสตรี เพื่อให้ผู้คนเข้าถึงความเมตตาได้ง่ายขึ้นครับ
ใช่ค่ะพี่อนาคิน ตำนานเล่าว่าเจ้าแม่กวนอิมเดิมเป็นเจ้าหญิงชื่อเมี่ยวซาน ผู้สละความสุขทางโลก บำเพ็ญภาวนาเพื่อช่วยเหลือสัตว์โลก จนในที่สุดทรงสำเร็จเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตา และตั้งปณิธานว่าจะโปรดสัตว์จนกว่าจะไม่มีผู้ใดต้องทนทุกข์อีกต่อไป
นั่นแหละครับ ทำให้เจ้าแม่กวนอิมกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และเป็นที่เคารพศรัทธาทั่วโลก ไม่ว่าจะในจีน ญี่ปุ่น เวียดนาม หรือไทย
น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะไม่ว่าที่ไหนเจ้าแม่กวนอิมมักถูกยกย่องให้เป็นเทพีแห่งความเมตตา บางแห่งเรียกว่าพระแม่อวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ บางแห่งก็เรียกว่าเจ้าแม่แห่งความรัก ผู้คนมักขอพรเรื่องความปลอดภัย สุขภาพ ความสงบในครอบครัวและการมีลูกค่ะ
ถูกต้องครับ แม้จะต่างภาษาต่างวัฒนธรรม แต่ทุกคนต่างศรัทธาในหัวใจเดียวกัน คือหัวใจแห่งเมตตา และนี่เองคือเหตุผลที่การคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ของศาลเจ้าปู่ย่าอุทัยธานี ยังคงเป็นพิธีที่คนอุดรรอคอยทุกปีครับ
การคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมประจำปี 2568 ปีนี้ศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรธานี เปิดรับสมัครหญิงสาวผู้มีศรัทธาแรงกล้า เพื่อเข้าร่วมการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ประจำปี 2568 โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ค่ะ
และจะมีการสัมภาษณ์ในวันที่ 9-10 พฤศจิกายน 2568 ณ ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี เพื่อคัดเลือกหญิงสาวเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้เป็นร่างแทนของเมตตา นำขบวนแห่เจ้าแม่กวนอิมในงานประเพณีใหญ่ช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ครับ
มาดูคุณสมบัติกันหน่อยค่ะพี่อนาคิน ผู้สมัครต้องเป็นหญิงไทยเชื้อสายจีน อายุระหว่าง 16 ถึง 30 ปี มีส่วนสูง 150 เซนติเมตรขึ้นไป รูปร่างสมส่วน สุขภาพแข็งแรง และมีบุคลิกดีค่ะ
และที่สำคัญต้องเป็นสาวบริสุทธิ์ รวมถึงต้องมีความศรัทธาในองค์เจ้าแม่กวนอิม รู้จักขนบธรรมเนียมของชาวจีน และสมัครด้วยความเต็มใจไม่ถูกบังคับครับ
ในช่วงที่ได้รับคัดเลือกเป็นองค์สมมุติ ผู้เข้าร่วมจะต้องรับประทานอาหารเจอย่างเคร่งครัด ตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 11 ธันวาคม 2568 รวมถึงต้องปฏิบัติตนตามข้อกำหนดของคณะกรรมการทุกประการค่ะ
น้องสีเหลียงครับ เวลาพูดถึงองค์สมมุติ หลายคนอาจไม่รู้ว่า เธอมีหน้าที่สำคัญมาก เพราะในขบวนแห่ประเพณีประจำปี องค์สมมุติจะสวมชุดขาว มงกุฎดอกบัว ถือภาชนะบรรจุน้ำทิพย์ เดินนำขบวนเสด็จเจ้าแม่กวนอิม เพื่อโปรดสัตว์และประพรมน้ำมนต์ให้ผู้คนใช้อุปโภคบริโภค
จริงเลยค่ะ พี่อนาคิน ในวินาทีนั้นเธอจะกลายเป็นร่างแทนแห่งเจ้าแม่กวนอิม ที่ผู้คนเคารพบูชา สวดมนต์ขอพร และบางคนถึงกับหลั่งน้ำตา เพราะเชื่อว่าพลังเมตตาของเจ้าแม่จะช่วยปัดเป่าทุกข์ และประทานพรให้ทุกชีวิตค่ะ
เพราะฉะนั้นการเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมจึงไม่ใช่แค่ความงามภายนอกครับ
สาวอุดรหลายรุ่นได้รับเกียรติเป็นองค์สมมุติในแต่ละปี
คุณผู้ฟังที่สนใจสามารถขอรับใบสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ครับ
อย่าลืมเตรียมหลักฐานให้พร้อมนะคะ ทั้งสำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน และรูปถ่ายขนาดโปสการ์ด 3 ใบ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้สมัครหรือผู้ศรัทธา สิ่งสำคัญที่สุดคือ หัวใจแห่งเมตตาที่เจ้าแม่กวนอิมทรงสอนเราไว้ ให้ช่วยเหลือกัน ให้อภัย และส่งความรักออกไปให้โลกรอบตัวครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะความงามแท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่ความอ่อนโยนในจิตใจที่พร้อมแบ่งปันให้ผู้อื่น และนั่นแหละค่ะคือความงามในแบบขององค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม
รายการวันนี้ทีมข่าววัฒนธรรม UdonDaily ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางของ UdonDaily เพื่อไม่พลาดเรื่องราววัฒนธรรมศรัทธาและความงามจากหัวใจของคนอุดร พี่อนาคินว่าน้องเซียวเหลียนพอจะสมัครเข้าประกวดองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมได้ไหมคะ ถ้าเซียวเหลียนได้ตำแหน่งเพื่อนๆเพจ UdonDaily จะไปถือป้ายไฟเชียร์น้องเซียวเหลียนไหมคะ
ผมว่าเทปนี้น่าจะยาวไปแล้ว พบกันใหม่เทปหน้านะครับ ผมพี่อนาคิน ม้าที่ว่าเร็วแล้วยังแพ้ลา เพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ
แหม ไปก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ
Shining bright, news for you day and night. UdonDaily shining bright, news for you day and night.